ถ้าเอาเรื่องควายยักษ์ควายใหญ่ ควายงามนะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าใครผ่านมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ต้องมาที่นี่ครับกาแฟชาวนานะครับพี่น้องครับ
ตามเราเออผมชอบไงนะหน้าอกกว้าง หลังตรง นี่เลยครับ
หน้าอกกว้าง
ครับหลังตรง
หลังตรง
ตูดสวย
ตูดสวย
นี่เลยเจ้าพระยานี้ น่าจะปีสิบเอ็ดเดือน
สามปีกับอีกสิบเอ็ดเดือน
ครับ
โอ้โหความยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับครับผมก็คืออยากที่จะเลี้ยงควายหนึ่งใหญ่ ยักษ์แต่ต้องบวกมากับงามด้วย
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือตั้งใจจริงๆเลยตั้งแต่แรกที่ผม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับผมชื่อว่า
ใช่ เจ้าพลายทองครับ
เจ้าพลายทองเป็นลูกของ
เจ้าทองพันช่างครับ
เจ้าทองพันช่างนะครับผมเจ้าพลายทอง
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ครูวุฒิอยู่ที่กาแฟชาวนานะครับผมควายงามจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับถ้าเอาเรื่องควายยักษ์ควายใหญ่ ควายงามนะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าใครผ่านมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ต้องมาที่นี่ครับกาแฟชาวนานะครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะครับผมให้เฮียได้แนะนำตัวให้พี่น้องเราได้รู้จักหน่อยครับเฮียครับ
ครับทีนี้กาแฟชาวนา ควายงามเมืองบุรีรัมย์ครับตั้งอยู่ที่โคกสูงตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผมเมื่อนี้นะครับพี่น้องครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้เลย นะครับผมจับ จี พี เอส มาง่ายๆนะครับผมกาแฟชาวนาควายงามเมืองบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับมาหอดจอดถึงอยู่ที่นี่นะครับผมบรรยากาศดีครับผมขอเบอร์โทรเฮียติดต่อหน่อยครับเฮียครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสี่
แปดสี่
แปดแปดแปดหนึ่งแปด
แปดแปดแปด หนึ่งแปด
หนึ่งแปดครับ
อ่ะนะครับผมพี่น้องครับนี่เป็นเบอร์โทรสายตรงนะครับผมกับเฮียสินเรานะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับผม ข้อควายงามกาแฟชาวนาเราก็มี Facebook นะครับผมก็คือ สินอะไรนะครับเฮียครับ Facebook เฮีย
สินสินครับ
สินสิน
ครับ
นะครับผมอีกเฟซหนึ่งก็คือเฟซคุณไม้ฟ้า
ไม้ฟ้าครับ
นะครับผมพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวคุณพาพี่น้องเข้านะครับผมมาอัปเดตนะครับผมเฮียวันนี้เราจะมาอัปเดตเจ้า
พระยา
เจ้าพญา
ครับ
นะครับพี่น้องครับตอนนี้เจ้าพญานะครับผมได้ย้ายมาประจำการนะครับผมอยู่ที่ฟาร์มกาแฟชาวนานะครับพี่น้องครับก่อนหน้านี้นะครับผมกะอยู่น้ำพีไส้นะครับเนาะ
ครับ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 
นะครับผมฝากเพื่อเลี้ยงไว้ตอนนี้ก็คือมาประจำการอยู่ที่
กาแฟชาวนาเลยครับ
กาแฟชาวนาแล้วนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับผมเป็นถือว่าเป็นสุดยอดควายพ่อพันธุ์นะครับผมเกรดพรีเมียม
ครับ ครับ
เนาะเฮียเนาะ
ครับครับ
นะครับผมอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมของเมืองไทย
ครับ
ครับผมเฮียครับเจ้าพญานี้ก็คือประวัติที่ไปที่มายังไงบ้างนะครับเฮียพูดให้พี่น้องเราฟังหน่อย
เจ้าพระยา แม่แม่เจ้าพระยาชื่อทองใส
ทองใส
ครับพ่อ ปู่เสาบิ๊กไอฟาร์มครับ
โอ้แสดงว่าแม่แม่แม่ทองใสนี่ก็คืออยู่ที่คอกของบิ๊กไอฟาร์ม
ไม่ใช่แม่ตอนตอนเอ่อตอนนี้อยู่ที่คอกเซเบลครับ
โอ้อยู่ที่คอกเซเบล
ใช่ครับใช่ครับก็เออ
เอาอย่างนี้นะครับพี่น้องครับความหมายก็คือนะครับผมแม่ทองสายนี่อยู่ที่คอกของเสียเบล
ใช่
อยู่ที่จังหวัด
เออชัยนาทครับ
ชัยนาท
ครับ
นะครับผมแต่เจ้าพญาตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นลูกของปู่เสา
ใช่บิ๊กไอฟาร์ม
บิ๊กไอฟาร์มปู่เสาตัวนี้ก็คือตายหรือยังครับเฮีย
ตายแล้วครับ
ตายแล้ว
ครับ
นะครับผมถือว่าเป็นลูกของปู่เสาอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่สร้างชื่อเสียง
ใช่
นะครับผมให้กับพ่อก็คือเจ้าปู่เสา
ใช่
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้เจ็ดวัน
ใช่
นะครับผมให้กับพ่อก็คือเจ้าปู่เสา
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะครับผมตอนนี้เจ้าพญาเนี่ยก็คือ ได้กี่ตัวแล้วครับโอ้ได้กี่ปีแล้วครับเฮีย
เอ่อเจ้าพระยานี้ น่าจะสิบเอ็ดเดือนแล้วครับตอนนี้อ๋อสามปีสิบเอ็ดเดือน
สามปีกับอีกสิบเอ็ดเดือน
ครับ
โอ้โหความยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับ เอาจริงๆแล้วนะครับพี่น้องควายใหญ่ควายยักษ์ควายงามทั่วประเทศไทยนี่ถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะ
ครับ
นะครับผมมีความสวยมีความแตกต่าง คนละอย่างเนาะเฮีย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมมีความโดดเด่นคนละอย่างคนละแนวกันนะครับผม
ครับ
แล้วตอนนี้ในความคิดของเฮียว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือส่วนไหนบ้างครับเฮียครับ
เจ้าพระยานี้ผมชอบหน้าอกเขากว้าง หลังตรง หางยาว
ครับ
เป็นควายที่ควายใหญ่งามสมส่วนครับ
อืม
เป็นควายใหญ่งามสมสมส่วนครับนี่แหละ นี่แหละ
แสดงว่าตาม อุดมคติเฮียก็คือ ตั้งในสมความตั้งใจเลย
ใช่
นะครับผมก็คืออยากที่จะเลี้ยงควายหนึ่งใหญ่ยักษ์แต่ต้องบวกมากับงามด้วย
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือตั้งใจจริงๆเลยตั้งแต่แรกที่ผมใช่ผมเคยพูดกับครูวุฒิ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ครับผม
ไม่นึกว่ามันจะได้มา สมหวังดังใจที่คิดขนาดนี้เลยนะ
ครับ แล้วตอนนี้นี่เจ้าพญาเรานี่เป็นยังไงบ้างเฮียเอาไปสนามกี่สนามได้กี่แชมป์แล้วครับผมที่เฮียประทับใจที่สุด
ก็ ถ้าว่า ได้ถ้วยพระราชทานนี้ก็ สี่สนามครับ
ครับผม
แต่แกนแชมป์ห้าสนามเพราะแกนอีกถ้วยหนึ่งก็นายกรัฐมนตรี
ครับ
ครับ แล้วก็นี่มาล่าสุดก็ถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นถ้วยที่ภูมิใจที่สุดเลยครับ
ครับผม โอ้ที่เขาจัดอยู่ที่นครราชสีมา
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเป็นถ้วยถือว่าถ้วยที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใช่ครับใหญ่
ในวงการควายเรา
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมเจ้าพญาก็คือคว้ารางวัลมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ปีไหนเฮียครับได้รับถ้วย
ปีนี้แหละครับ
ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปดใช่
โอ้ยขอแสดงความยินดีกับเฮียสินด้วยนะครับ
ครับ
กับกาแฟชาวนาพี่น้องครับถือว่าเป็นถ้วยพระราชทานนะครับผมที่เป็นถ้วยเกียรติยศ
ใช่
นะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวควายเรา
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมนอกจากเราจะได้มีถ้วยองค์สมเด็จพระเทพเนาะ
ครับ
นะครับผมแล้วก็องค์
จุเอ่อฟ้าจุฬาภรณ์
ฟ้าจุฬาภรณ์เจ้าพญาก็คือได้มาหมดแล้ว
ได้มาหมดแล้วครับ
โอ้ย
นี่แหละ
สุดยอดนะครับพี่น้องครับแสดงว่าเจ้าพญาตัวนี้เป็นควายที่ไม่ธรรมดาเลย
ครับ
นะครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเฮียส่งลูกมาเป็นยังไงประทับใจไหมครับ
ประทับใจเออลูกนี่เออดีทุกแทบทุกตัวเลยครับ
ลูกของเจ้าพญานี่
ลูกเจ้าพระยาครับขนาดแม่ไม่ค่อยใหญ่ก็ยังออกมาสวยเลยครับ
ครับผม
และทีนี้ว่าลูกเจ้าพระยาส่วนมากจะมีคนจองแทบหมดเลยครับ
โอ้ตอนนี้คือจองเต็มกันหมดเลย
น่าจะนี่แหละที่คลอดมานะอย่างของผมนะสี่ตัวก็ขายหมดเลยครับมีแต่
ครับผม
แล้วก็ยังในท้องอีกเขาก็ยังเอาอีกครับ
ครับผม
เขาก็ยังซื้อทั้งแม่ทั้ง ในท้องไปอีกครับ
อืม
นี่แหละ ผมว่าผมลูกเจ้าพระยาไม่ผิดหวังครับ
สรุปแล้วก็คือลูกของเจ้าพญาเนี่ยก็คือออกมาตัวไหนมีคนจองตัวนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็ขนาดในท้อง บางคนบอกว่าถ้าท้องเจ้าพระยาจะซื้อเลย <laughs> ใช่ครับนี่ก็ท้องก็ขายไปหลายตัวครับนี่
ใช่ไหมครับ ครับ
โอ้ นี่นะคอยดูเถอะนะโอ้แม่หนึ่งโอ้โหน่าจะดีแทบทุกตัวครับนี่ที่แม่ใหญ่ๆนะ
ครับผม ตุ้ยตอนนี้ก็คือสามปีกว่า
ใช่
ความสูงเท่าไหร่ครับเฮียตัวนี้
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้านี่คือไม่มโนเลย
ไม่มโนเลยครับอันนี้ของแท้เลยครับ
ของแท้ของจริงเลย
ของจริงเลยครับนี่
ไม่เชื่อมาวัดดูได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ยนะครับผมพี่น้องครับ ควายตัวนี้นี่ก็คือเป็น ถือว่าสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับอีกหนึ่งตัว ที่ไม่ธรรมดาเลย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็คือมาประจำการอยู่ที่กาแฟชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะครับผม
นี่แหละควายงามเราเออผมชอบไงนะหน้าอกกว้าง หลังตรง นี่เลยครับ
หน้าอกกว้าง
ครับหลังตรง
หลังตรง
ตูดสวย
ตูดสวย
นี่แหละ
คือตัวนี้นี่คือครบหมดเลย
ครบหมด นี่แหละนี่แหละเมื่อเราคิดง่ายๆเราดูในในในภาพที่ว่าควายเราเราจะสังเกตดูถ้าหน้าอกกว้างหลังตรงตูดสวยคือจบได้เปรียบเขาแล้ว
ครับ ครับ อืม
นี่แหละ
และตอนนี้เราเปิดผสมจริงไหมเฮีย
เปิดผสมจริงห้าพันครับ
เปิดผสมจริงห้าพัน
ครับ
นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเราเราได้จัดโครงการไว้ให้พี่น้องเราไหมเฮีย
โครงการก็ถ้ามาฝากก็เออตัวละทำแม่ลูกก็สองร้อยห้าสิบทำเออ แม่อย่างเดียวก็สองร้อยครับ
ครับผมอันนี้ก็คือค่าฝากโครงการ
เออครับ
เราคิดเป็นวันเลย
เป็นวันครับถ้าว่า
วันละสองร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีลูกติดมาด้วย
ครับ สองร้อยห้าสิบ
นะครับก็คือเพิ่มเป็นห้าสิบบาทก็คือสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ค่าผสมต่างหากก็คือในราคา ห้าพัน
ครับ
ครับผมอันนี้ก็คืออ่าคือเราเราก็เอาให้จนติดเลยใช่ไหม
เออครับก็ดูว่าเออ เรารับประกันสองครั้งครับ
ครับ
ถ้าว่าอยู่กับเราก็ก็จนดูว่าจนติดจนว่าเออควายมีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาเราก็ต้องรีบแจ้งเจ้าของเขา
อ่า ครับผมอยู่นี่เราก็มีหมอประจำฟาร์มเราอยู่
ถ้าไม่มีปัญหา ครับก็เออมีให้มาตรวจถ้าเรา ดูว่ามาอยู่กับเรากี่เดือนเราจะเช็คดูถ้าว่าดูว่าควายไม่
ครับ
เออยังไงควายไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์หรือยังไงก็เรารีบแจ้งเจ้าของเขา
ครับผม
ครับ
เราจะได้ประสานกันเพื่อว่าจะได้แก้ปัญหาทันท่วงทีเนาะเฮีย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอ่ะนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเฮ้านะครับผมติดตามเจ้าพญานะครับผมอยู่ที่กาแฟชาวนาตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็มีนอกจากจะเปิดผสมจริงนะครับก็ยังเปิดโครงการเนาะเฮียเอาไว้ให้พี่น้องประชาชนนะครับผมหรือว่าคนที่สนใจ
ใช่ครับ ครับ
อยากที่จะได้พันธุกรรมของเจ้าพญา
ครับ
ก็สามารถขนมาได้เลย
ใช่
นะครับผมและทีนี้เฮียเรามีน้ำเชื้อไหมครับเฮีย
มีครับมีครับ
อ่าน้ำเชื้ออยู่ที่ฟาร์มเราเราเราจำหน่ายเท่าไหร่ครับเฮียครับ
เออหลอดละห้าร้อยครับแล้วก็ถ้าว่า มาเอาเทโลนึงก็ให้สิบห้าหลอดครับ
โลหนึ่งให้สิบห้าหลอด
ครับแล้วก็เราไปเข้าศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐานเลยครับ
ครับผมที่ไหนครับเฮียตัวนี้
ที่เออดิลินีฟาร์มของเสียต่อครับ
อ๋อ
ครับไม่ต้องห่วงตอนนี้
นะ ครับผมก็คือก็คือท่านสมาประธานสมาคม
ใช่ใช่ตรวจโรคตรวจอะไรเรียบร้อยไม่ต้องกลัวครับ
นะครับผม ครับผม
เออที่ผมเลือกพ่อพันธุ์นะผม ดูว่า หน้าอก ทางแม่เขาด้วยนะ
ครับ
ต้องหน้าอกกว้างครับ
หน้าอกคือตรงไหนเฮียตรงขาหน้านี่ใช่ไหม
ครับเนี่ยตรงขาหน้านี่ครับแล้วก็ขาก็ต้องตรงครับ
โอ้ ครับ
แล้วทีนี้เราก็จะ มองควายงามว่าหน้าอกกว้างหลังตรงตูดสวย
อ่า
มันสามคำนี้
ให้มันสอดรับกัน
ให้สอดรับกัน
หนึ่งก็คือ
ครับ หน้าอกกว้าง
หน้าอกกว้าง
หลังตรง
หลังตรง
ตูดสวย
ตูดสวย
ครับ
แต่ใหญ่เนี่ยยังไง
เราก็ค่อยพัฒนาเออความที่ว่าต้องดูว่าพันธุกรรมเขาดี ด้วยครับ
โอ้
ครับนี่แหละ
เอาจริงๆแล้วนี่ตามตามหลักการแล้วนี่ก็คือถ้าอยากให้การพัฒนาควายเรานี่มันยั่งยืน
ครับ ครับ
แล้วก็ให้มันตอบโจทย์ตอบโจทย์เราในที่นี้ก็คือหนึ่งให้มันใหญ่มันสวยมันยักษ์
ใช่
มันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ด้วยไหมเฮียว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือสำคัญไหมในความคิดเฮีย
สสำคัญครับเพราะผมปู่สาวผมเห็นเออเล็บมันดีเลยผมก็อยากได้
ครับ
แล้วพอไปเจอแม่ทองใสแล้ว หน้าอกกว้างครับ
ครับ
เลยก็ เลือกมาทีนี้ว่าแต่จริงตอนแรกๆเขายังไม่นี่หรอกพอเลี้ยงไปมาโอ้โหมันสู้เหมือนก็สู้มือดีผมคิดว่าตัวนี้แหละเป็นควายงาม
ครับผม
ทีนี้ก็เราก็มาดูว่า หน้าอกเขานะถ้าหน้าอกกว้างหลังตรงตูดสวย
ครับ
สามคำนี้คือจะจะพัฒนาได้ง่ายหน่อย
จบเลย
จบเลยถ้าว่า เออเราไปเห็นว่าเออ หน้าแคบ เออเออหน้าอกแคบหลังเอ็น ตูดสวย
อ่า
มันแค่ได้คำเดียวเองเนาะ
มันไม่ตอบรับแต่
ไม่ตอบรับคำพูดครับ
มันต้องสามอย่าง
ต้องสามอย่าง
ต้องควบคู่กันไป
ใช่ครับ
หนึ่งก็คือหน้าอกกว้าง
ครับหลัง
สองหลังตรง
ใช่
สามตูดสวย
ใช่
ถ้าตูดสวยยังไงหางมันก็ต้องสวยด้วยแหละเนาะ
เอออันนี้ก็ มันก็ <laughs> อันนี้พอดีอันนี้มันได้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 พร้อมเลยครับ
อ่าอันนี้มันครบเลยเนาะอืม
ครบเลยครับ นี่แหละนี่แหละ
แต่ถ้าตามหลักการแล้วถ้าเกิดว่าเราจะดูตูดแล้วนี่ว่าตูดสวยไม่สวยเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับหางด้วย
มันจะพัฒนาได้ ใช่ครับ
หางก็จะต้องส่งตูดด้วยเนาะ
ใช่
หางเป็นพั่วเป็นดกดกลามนะครับพี่น้องครับ
แต่นี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละคือควายมันสามอย่างนี้มันจะพัฒนาได้ง่าย
ครับผม
ไม่ใช่ว่านี่นะ ก็บางตัวก็เอออย่างว่าถ้าเกิดว่าหลังเอ็นตูดใหญ่มันก็
มันก็ยังไม่ยังไม่ถูกตำรา
ยังไม่ถูกตำราคือความคิดของเรานะไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะนี่
อืม ครับผม
ความคิดเรา
อันนี้ก็คือไม่เฮีย
คือเราคือผมจะเลือกอย่างนี้จริงๆ
เอาจริงๆแล้วผมก็อยู่กับเฮียตั้งแต่ตอนเฮียเริ่มต้นแรกๆเลย
ครับ
นะครับผมตั้งแต่ซื้อแม่พันร้อยสี่สิบมาเลี้ยง
ครับ
ผมก็ได้ควายจากเฮียไปสองตัว
ครับ
นะครับผมเฮียก็หลอกขายให้ผม <laughs> ควายแม่ลูกผมบังเอิญขายไปแล้วได้กำไรตัวแล้วเป็นแสนนะเฮียตัวนั้นนะครับผมแล้วทีนี้ก็คือเฮียก็จะบอกเลยว่าคุณวุฒิคอยดูนะ ผมจะทำควายงาม
เละ
ให้มันเป็นควายยักษ์
เออ
อ่าทั้งยักษ์ทั้งงาม
เออ
มันต้องจบ
เออ
อ่าผมจะไม่เอางามอย่างเดียวนะผมจะควบคู่ไปทั้งงามทั้งยักษ์เลย
เออ ใช่ครับ
และวันนี้นะครับผมพี่น้องครับควายที่อยู่ประจำคอกของเรานี่มีพ่อพันธุ์อยู่สองตัว
ครับ
ควายยักษ์อีกหนึ่งตัวก็คือเจ้า
เจ้าทองพันช่าง
ทองพันช่างนะครับพี่น้องครับแล้วตัวที่เราอยากจะให้ยักษ์แล้วก็อยากให้งามนะครับผมแล้วก็มีความการันตีจากแชมป์ถ้วยพระราชทานหลายใบนั่นก็คือเจ้า
พระยา
เจ้าพญา
ครับ
นะครับพี่น้องครับก็คือโตที่พี่น้องกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้แหละ
ครับ
ครูบอกเลยว่านะครับผมควายตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆมีโอกาสผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมที่นี่กาแฟชาวนาเฮียศิลป์และกะเจไม่ฝ่านะครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรเราทุกชนชั้นวรรณะเลย
ครับ
นะครับผมบอเลือกตะทีต่ำทีสูงพี่น้องมาเลยนะครับผมเฮียศิลป์ใจดีครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับมาดูควายหนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งตัวประจำอยู่ที่กาแฟชาวนานะครับของเฮียศิลป์ตัวนี้นะครับผมชื่อว่า
เจ้าพลายทองครับ
เจ้าพลายทองเป็นลูกของ
เจ้าทองพันช่างครับ
เจ้าทองพันช่างนะครับผมเจ้าพลายทองตัวนี้นะครับผมอายุได้
สิบสามเดือนกว่าครับ
สิบสามเดือนกว่า
ครับ
ยังไม่สิบสี่หรอเฮีย
ก็จะถึงสิบสี่วันที่สิบนี้ครับ
วันที่สิบกรกฎานี่บอกครับ
ใช่ใช่ครับ
ป๊าด คือใหญ่คักใหญ่แน่แต่ครับตัวนี้ เฮีย
<laughs> ตัวนี้คือ แม่ก็ให้ลูกใหญ่ทุกตัวเลยครับ พี่สาวเขายังเกือบร้อยเจ็ดสิบเลยครับ
หรอครับผม
ครับตัวนี้
ป๊าดดูเขาไหมเฮีย
ครับ
คือลูกเจ้าทองพันช่างที่อยู่ในคอกเรานี่ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับใช่ครับ
ป๊าด ครับผมเฮียครับเราดำเนินรายการนะครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากให้เฮียฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับคนที่สนใจอยากที่จะมาพัฒนาควายหรืออยากจะเลี้ยงควายเราจะเลี้ยงควายเราจะพัฒนาไปแนวทางไหนนะครับผมมันถึงจะมีความสุขและตอบโจทย์ให้กับเราครับเฮียครับ
ว่าเลยเนาะวัน ทุกวันนี้ก็ก็ชอบควายงามและใหญ่ ยักษ์ ต่างแต่ตามแต่ว่าคนชอบแบบไหน ก็เลือกเอาเนาะแต่ผมก็ชอบ ควายงามและใหญ่ด้วย ก็นี่คือเจ้าพญาครับนี่นะ ถ้าควายยักษ์อีกตัวหนึ่งก็เจ้าทองพันช่าง อยู่สุดแล้วแต่ใครจะชอบเนาะ ครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็รู้ว่ามัน การพัฒนาควายตตอนนี้ก็โอ้โหเก่งๆทุกคนเลยครับ
อ่า
<laughs> เนาะ
ทุกฟาร์ม
ทุกฟาร์มตอนนี้เนาะ
ครับผมมีความคิดเป็นของตัวเอง
ครับครับ
นะครับผมแล้วก็มีแนวทางในการเลือกของตัวเอง
ครับ
นะครับผมทุกๆฟาร์มก็มีความโดดเด่นแตกต่างกันไป
ครับ
นะครับพี่น้องครับก็คือการแข่งขันการชิงถ้วยพระราชทานก็มีการผลัดเปลี่ยนกันได้ตลอด
ครับครับ
นะครับผมขันเป็นพี่น้องเข้ามักนะครับผมเรื่องสายใหญ่ยักษ์ก็ต้องมานี่แหละครับผมที่กาแฟชาวนา
ครับ
ฝากพี่น้องเข้าติดตามน้ำนะครับผมพี่น้องครับเฮียศิลป์เป็นคนบอกว่าหลายครับพี่น้องน้องเฮียเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะครับผมเฮียศิลป์มากๆครับผมที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
ครับ ครับ
นะครับผมมาย่ำในอบอุ่นย่ำนั้นนะครับพี่น้องครับที่นี่กาแฟชาวนาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ